ธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ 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 สาธุค่ะ ค่ะลำดับต่อไปกราบนิมนต์ พระคุณเจ้านะคะ ได้กล่าวสัมโมทนียคาถา กราบนิมนต์ค่ะ
ขอเจริญพรคณะ เภสัช ทุกท่าน ก็ขอแนะนำคร่าวๆของสถานที่ที่เราได้นั่งอยู่ตรงนี้เป็นอุโบสถนะเป็นอุโบสถของวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวซึ่งวัดเนี่ยจะติดกับชายแดน ประเทศลาวอยู่ประมาณ5 หลักกิโลประเทศ ดังนั้นวัดก็จึงดำรงอยู่ร่วมกับหน่วย ราชการที่ดูแลชายแดน ตรงนี้ก็จะเป็นตชด.กับทหารพราน นั้นพระสงฆ์ที่อยู่ป่าเนี่ยก็จะมีบทบาทหนึ่งก็คือดูแลป่าไปด้วยดูแลวัดไปด้วย ดูแลญาติโยมไปด้วย แล้วสาเหตุหนึ่งที่วัดเนี่ยทำไมถึงจะต้องมาอยู่ซะตะเข็บชายแดนซึ่งเป็นพื้นที่ไม่น่าเหมาะสม เท่าไหร่ ก็มีคนทักท้วงเยอะอยู่เอ๊ะทำไมอยู่ชายแดนเอาพระมาอยู่ชายแดนแล้ววัดแบบนี้จะมีเยอะทั่วประเทศ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยจะ มีความสำคัญพอสมควรระหว่างวัดที่เกิดขึ้นแบบนี้ วัดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือพระอาจารย์บุญมากทิติปัญโยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่น ท่านเป็นคนจำปาสักคือเป็นคนลาว ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดอนโขงจำปาสักเนี่ยจะมีความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา ทางพระสงฆ์ไทยก็จะไปดูแลหรือไปสอนหนังสือชาวบ้าน แล้วก็บวชพระบวชเณรอยู่ที่จำปาสัก พระอาจารย์บุญมากเนี่ยก็ได้บวชอยู่ที่จำปาสักแล้วก็ได้เดินทางมาจังหวัดอุบลเพื่อมาเรียน กับพระอาจารย์เสา วัดภูพร้าวจึงเป็นเส้นทางที่ท่าน ได้ธุดงค์ผ่านไปแล้วก็ผ่านกลับ ท่านจึงกำหนดขึ้นเป็นวัด เราก็จะมีวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวขึ้น เนื่องด้วยครูบาอาจารย์ท่านแวะพักก่อนจะข้ามประเทศ ตะเข็บชายแดนตรงนี้ก็จะมีวัดลักษณะแบบนี้หลายวัด แต่วัดภูพร้าวด้วยชัยภูมิที่น่าจะเหมาะสม จึงมี อากาศที่ดีแล้วก็มีความสูงที่เหมาะสมญาติโยมมาขึ้นมาง่ายพระสงฆ์เป็นอยู่ง่ายบิณฑบาตที่ช่องเม็กแล้วก็ พอขบฉันเสร็จก็ไม่มีภารกิจ ก็เข้าเขตปฏิบัติธรรมภูพร้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนที่เรามากันเยอะๆคงจะมาจากการใช้ เทคนิค สีคือการใช้สารเรืองแสง ร่วมกับงานพุทธศิลป์ศิลปะทำให้ มี มุมมองพิเศษเกิดขึ้นในงานศิลปะ ในยุคใหม่น่าจะเป็นยุคใหม่นะก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งคงไม่พูดมากคงให้ทุกท่านเนี่ยไปชมดูว่า รอบๆเนี่ยบรรยากาศที่ครูบาอาจารย์ได้กำหนดมาเป็นวัดแล้วสร้างอุโบสถแล้ว เราได้รับ แรงบันดาลใจดีๆกลับไปนะให้ทุกคนก็สงบสงบเดินชมดูนี่คือรอยมือรอยเท้าที่ท่านได้เดินทางไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4ตอนนี้รัชกาลที่ 10แล้ว เส้นทางนี้คือเริ่มตั้งแต่สมัยนั้น เราลองสัมผัสดูนะนั่นเดี๋ยวก็จะให้พรแล้วก็ได้เดินชม บรรยากาศของวัดนะ ขออนุโมทนาทุกท่านนะให้มีความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิ